ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาขุดมันนะเป็นมันนกนะครับนี่คือเถามันนกนะครับผม นี่ครับใบครับผมใบมันนกนะครับ เป็นแบบนี้หรือว่าบางพื้นที่เรียกมันเทียนนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาขุดให้ทุกท่านดูนะครับผม ก็นี่ครับ เริ่มขุดครับผม ก็ขุดข้างๆนะฮะไม่ขุด ชิด กับเถานะครับเดี๋ยวมันจะโดนหัวมันนะฮะ ก็ขุดไปเรื่อยๆครับผม ค่อยๆขุดไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ตัดภาพเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานานอยู่นะครับกว่าจะได้แต่ละหัวนะครับผม ตัด มาตรงนี้นะฮะก็ได้ลึกพอสมควรนะเริ่มเห็นหัวแล้วนะ นี่ครับ ตรงนี้ฮะเป็นหัวของมันนกนะครับ นี่ครับลึกลงไปอีกหน่อยนะฮะ ก็ มันบางหัวมันก็ไปไม่ถึงนะครับมีรากไม้มีอะไร ขวางนะครับมันก็ไปไม่ถึงนะครับอันนี้ น่า จะถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวขึ้นมาดูครับผมนี่ฮะ ต้องค่อยๆเอาขึ้นมานะฮะเดี๋ยวกลัวมันหักนะครับผม หักง่ายมากนะฮะนี่ครับผม นี่ครับสวยๆครับผมก็หัวพอประมาณนะฮะไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับผม นี่ฮะ ก็ถือว่าได้สวยเลยนะฮะ